เที่ยวไว้ทั่วเลย one day trip มีพญานาคด้วยที่นี่อ่านะ เมืองลพบุรีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองลิงเออ
But I've known you too long, it hurts to watch your blue.
สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
จังหวัดลพบุรีค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้มาเป็นคู่นี่เดี๋ยวผมจะพาผบผมมาเที่ยวจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเอ๊ะตกลงใครพาใครเที่ยวกันแน่ <laughs> อ่า
ไป
อ่าแล้วเดี๋ยวจังหวัดลพบุรีเนี่ยเราได้แต่ผ่าน ทุกครั้งเราก็ผ่านไปผ่านไป แต่วันนี้เราจะมาเที่ยวไว้ทั่วเลย one day trip
ใช่ค่ะ
เริ่มที่วัดเขาลังพัฒนา เดี๋ยวจะขึ้นไปไหว้พระขอพร
ค่ะ
ไหว้พญานาคขอเลข
ค่ะ
อ่าแล้วก็ชมวิวข้างบนนู้น
ใช่ วันนี้วันพระด้วยนะคะ
เสร็จ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่าเขาเรียกว่าชมวิวที่เขาพญาเดินธงอ่าตรงนั้นวิวสวยมาก
จุดชมวิว
อ่ามองลงมานี่เขื่อนป่าสักอ่าสวยงามมาก แล้วก็จะไปจบที่อ่า
ดูพระอาทิตย์ตกดิน
พระอาทิตย์ตกที่ ทะเลจืดมะนาวหวานอ่าบ้านท่าริศนะตกเย็นๆอ่าเดี๋ยววันนี้ติดตามกันไปได้นะครับ ผมก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตาม Subscribe กดไลค์กดติดตามนะกดอะไรก็กดเข้ามานะขอบคุณพี่น้อง
ใช่ ขอบคุณมากนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทั้งโลกเลยที่ดูเข้ามาแหมล้นหลามเลยนะฮะก็วันนี้มาแล้วผมก็เหมือนเดิมนะผมไม่รู้จะขออะไรนอกจากล้าน sub มันน้อยเอ้ยมันมากไป <laughs> ขอแค่
สามตัวตรงๆ
<laughs> ขอแค่แสน sub ก็พอนะครับผมขอบคุณมากครับเจอกันครับ ก็คือเดี๋ยวเราไหว้พระขอพรก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็เสร็จสับปุ๊บเราก็ ไหว้เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนี้อย่างเช่นปู่เวศ ท้าวเวสสุวรรณนะแล้วก็เห็นบอกว่ามีพญานาค มีพญานาคด้วยที่นี่อ่านะ อ่า เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้กำลังแรงกำลังแรงนะ
เป็นปีพญา
วันนี้เราจะมาขออ่า เห็นบอกว่ามีจุดชมวิวอยู่ข้างบน
ครับข้างบนก็จะมีจุดชมวิวครับผมอ่าจะมีพระบรมธาตุเจดีย์ที่กำลังก่อสร้างครับแล้วก็สร้างมา
ฮะ ครับผม ฮะ
แปดเก้า ปีแล้วครับยังไม่เสร็จแล้วก็จะมีพระธาตุคุ้มดวง
ฮะ ฮะ
แล้วก็รอยพระพุทธบาทครับผมอยู่บนยอดเขา
เส้นทางขึ้นเป็นไงฮะ
อ่าประมาณ
สามพันกว่าขั้น
ไม่ถึงครับผม
ไม่ใช่แล้วอันคนละวัดแล้วใช่ไหม
อันนี้สามร้อยสี่สิบเก้าขั้นครับ
สามร้อยเหมาะกับคนอายุ ประมาณห้าหกสิบแบบผมถ้าวัยรุ่นก็ขอเชิญนะจะเป็นสี่พันขั้นก็เชิญ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับผมเห็นบอกมีพญานาค
อ่า ครับจะมีพญานาคท้าววิรูปักโขนาคราชครับผมเป็นเจ้าแห่งพญานาคนะครับจะอยู่ทางด้านในวังพญานาคฝั่งนู้น
อ่าท้าววิรูปักโข อ่า ไปทางโน้น
ครับผมใช่ครับแล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ในโดมตรงนี้
อ่า อ่าครับผม
ครับ
เรา เข้าสู่วังบาดาล แล้วที่วังบาดาลเนี่ยแหละมีพญานาคอยู่
เดี๋ยวเรามาอธิษฐานเหรียญหลวงพ่อ
อืม เนี่ยระหว่างเส้นทางเดินเราก็ ถือเวลานี้ศึกษาธรรมชาติไปด้วย <laughs> ซอสองข้างทางก็เป็นป่าเออ <laughs> นี่ข้างล่างมีปลาตึม ได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้ว ทางเดินมาก็ร่มนะ ร่มรื่นนะแล้วก็ทางเท้าที่ต้องถอดรองเท้ามาเนี่ย จะมีพนักงานคอยเขาเรียกอะไรถูทำความสะอาดตลอดเวลาเลย ถึงแล้ว โอ้โห ท้าววิรูปักโขตัวใหญ่มากเลย ไปดูใกล้ๆเลยไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆเลย อืมอืม
พี่นี่ตรงเนี้ย
อืม ใต้ท้อง ใต้ท้องมีเพชรเม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้
อ่ายังอยู่ หางอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อนู่นหางโผล่อยู่ตรงนู้นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นั่นน่ะ ไป เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวิวข้างบนนู่นนะครับ ไม่ทราบว่าผมจะเดินไหวแค่ไหนอย่างไรเออขึ้นไปเลย ชันเหมือนกันนะครับเนี่ย เมื่อกี้คุยกับพี่เขาก็บอกสามร้อยกว่าขั้นอ่า ไป ค่อยๆไปครับ ตอนนี้ได้กี่ขั้นแล้วครับ ได้สิบแปด ได้สิบแปดขั้นแล้ว ทั้งถอดแมสเลยสู้ไม่ไหวหายใจไม่ทัน เห็นแบบนี้นะชันนะ นอกจากว่าผมจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร พยายามจะเก็บภาพ ความสวยงามตามที่ผมไปเที่ยวตามจุดต่างๆแล้ว สิ่งที่ผมจะได้มานอกจากนั้นก็คือ ร่างกายที่แข็งแรงขึ้น นะ เพราะว่า เป็นการออกกำลังกายไปในตัว ขอพักแป๊บ หัวใจรู้สึก หัวใจจะเต้นเร็วขึ้นแรงแรงขึ้นเร็วขึ้น <laughs> สู้ๆไหมครับ
สู้ค่ะ
อ๋อ
เห็นข้างหลังไหมคะ
อ่า ก็ ถือว่าเป็นการเดินขึ้น เพื่อ ไป นำภาพที่อยู่ข้างบนนั้นมาให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็เป็นการท้าพิสูจน์ว่า เราตั้งใจมาหา มาไหว้พระแล้วก็มาขอพร จากท้าววิรูปักโขนะเราตั้งใจมาจริงๆนะ ท้าวเวสด้วย หาที่ร่มๆพักแป๊บ พูดถึง เมืองลพบุรี จริงๆเนี่ยชื่อเดิมอ่ะไม่ได้ชื่อลพบุรีนะชื่อเดิมคือละโว ละโวแล้วก็มาละวะ ละวะบุรีแล้วก็มาเป็นลพบุรีในภายหลังนะ คำว่าละวะจริงๆแล้วแปลว่าน้ำอ่าแต่ว่าในพื้นที่บริเวณนี้เมื่อก่อนเนี่ย มีน้ำค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวเชียวแหละแต่ทีเนี้ยพออยู่ไปอยู่มาปุ๊บ ก็มีการเจริญเติบโตของชุมชนอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะมีการตัดไม้ทำลายป่าไปจำนวนมากนะครับหักล้างถางพงเพื่อทำที่นาอะไรทำนองนี้มันก็ทำให้เกิดความแห้งแล้งกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีการแย่งนงแย่งน้ำกันเกิดขึ้น ทีนี้พอเกิดวิกฤตทางน้ำเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนนั้นก็คิดหาทางแก้ปัญหานะครับว่า จะทำอย่างไรดีเพื่อไม่ให้พี่น้องชาวลพบุรีชาวลุ่มน้ำป่าสักลุ่มน้ำเจ้าพระยาหรือว่าตามภาคกลางรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลอะไรต่างๆเนี้ยไม่เดือดร้อนเรื่องน้ำแล้งและก็น้ำท่วมเออนะ ก็เลยมีการขุดเขื่อนป่าสักขึ้นมานะเพื่อเขาเรียกว่า เยียวยาเพื่อที่จะให้ ราษฎร ได้ใช้น้ำตรงนั้นเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรเอ่ยการท่องเที่ยวการประมงการอุปโภคบริโภคทุกอย่างหลายแหล่เลยนะฮะนะฮะนี่นะครับคือ ที่ไปที่มาคร่าวๆนะของเมืองลพบุรีนะครับ เมืองลพบุรีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองลิงเออ ทำไมถึงเป็นเมืองลิง <laughs> เรื่องเล่าจากรามเกียรติ์เขาเล่าว่าอย่างนี้นะ พระรามเนี่ย ได้รบกับทศกัณฐ์แล้วก็ชนะ แต่การชนะครั้งนั้นไม่ได้รบกันเพียงแค่สองต่อสองหรือว่าเพียงแค่สองฝ่ายแต่จะมีการช่วยเหลือจากหนุมาน เออเนี่ยหนุมานช่วยถึงพระรามจะได้ชนะทศกัณฐ์มาได้ พระรามจึงคิดว่าเอ๊ะเราจะคิดตอบแทนช่วยเหลือหนุมานได้อย่างไรก็เลยสั่งให้หนุมานเนี่ยมาดูแลเมืองละโวละวะในเวลานั้นนะครับทีนี้หนุมานมาไม่มาเปล่าพาทหารลิงมาด้วยเออ <laughs> นี่นะครับนี่นะฮะลพบุรีมันถึงได้เป็นเมืองลิงอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับนี่ฮะเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้น <laughs> จะจริงเท็จแค่ไหนอย่างไรนั้นก็ก็ลองไปสืบเสาะค้นหาดูนะฮะ <laughs> นี่ครับ แม่ ไป ดูเหมือนว่า เราจะใกล้ถึงแล้ว นะเพราะว่าผมเห็นสถูปเจดีย์อยู่ ไม่รู้ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ความพยายามของผม กำลังจะเป็นจริงแล้ว ฮึบ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาด้านหลังของพระสถูปเจดีย์ของวัดเขาลังพัฒนานะ
as you fade away.
อ่าก็เป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทจำลองนะอยู่ด้านหลังนี้แต่ว่าอนาคตผมไม่ทราบว่าเขาจะเอาไปไว้ในเจดีย์หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู นั่นครับ เธอขึ้นไปดูได้ด้วยเหรอ อืม เดี๋ยวนะผมนี่ นั่นนะครับ ฝั่งโน้นอีก ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคนใดศรัทธาก็มาสักการะบูชาได้นะครับผมอยู่บนยอดเขานี่แหละนะครับเดินขึ้นมานะฮะก็นิดนึงนะ <laughs> เหงื่อท่วมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปทำอะไรที่ไหนนะครับในเมืองลพบุรีนี้ก็ติดตามกันไปนะครับ ตอนนี้เราจะไป เขาพระยาเดินธงนะครับตอนนี้อยู่แถวแถวเขื่อนแล้ว กำลังขึ้นเขาพระยาเดินธงครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองกว่าเข้าไปแล้วนะครับผมเพิ่งมาถึงเขาพญาเดินธงนะเพราะว่าไปวนอยู่โอ้ยมา เขื่อนป่าสักแล้วก็วนมานี่ทางสายสามสามสามแล้วก็ขึ้นมานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวทิวทัศน์แล้วก็จุดกลางเต็นท์นะที่เขาพญาเดินธงกันนะฮะ เนี่ยจุดเนี้ย น่าจะเป็นจุดแรกๆแล้วนะเข้ามาอยู่ขวามือนะฮะ นี่มีชาวแคมป์อยู่จำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองบุกเข้าไปดู ข้างหน้านั้นคิดว่าน่าจะเป็น หน้าผาหรือว่าจุดชมวิวนั่นแหละครับ ด้านข้างก็จะเป็นป่าไผ่นะฮะ ป่าไผ่ แล้วก็สลับกับก้อนหิน <laughs> นี่นะ เดี๋ยวไปดูจุดตรงนั้นสิ อย่าเดินซีซัวกันบล <laughs> อาจจะไม่มีชีวิตกลับบ้านก็ได้นะ <coughs> นี่นะ อืม นี่เลย อืม ข้างหน้านั่นก็จะเป็นเขื่อนป่าสักนะนะฮะ แล้วก็ นั่นนะ จุดตรงนั้นน่ะจะเป็นเขา วัดเขาพระอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ ไปกลางทางฝั่งโน้นตรงนั้นบ้านท่าริศนะ ไม่ไม่ทราบว่ากลางได้หรือไม่นะเดี๋ยวเราต้องคอยดูอีกทีหนึ่งนะ วันนี้ไม่ได้มากลางนะมาพาให้ดู ให้ชมจุดกลางก่อนเขาพญาเดินธง นี่แหละครับ อืม นี่อีกจุดหนึ่งมั้ง อืม เอออืมอ๋อ นู่นฝั่งนู้น เกิดป่าสัก ดีถ้าลมตบเข้ามาถ้าลมตบออกนี่โหเสียววาบเลย <laughs> วันหยุดมีอาหารตามสั่งมีร้านขายของชำ เล็กๆน้อยๆที่พอจะให้ประทังชีวิตไปได้แหละนะน้ำอัดลมเอ่ยอะไรเอ่ยผลมงผลไม้มีแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ เขาบอกว่ามีวัดอยู่ด้วยในนี้ วัดเขาพญาเดินธงเหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูในนู้น ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในวัด เขาพญาเดินธงแล้วฝนตกปรอยๆลงมาแล้ว <laughs> คนเยอะเหมือนกันวันนี้ เดี๋ยวผมจะไปไหว้ ไหว้พระซะก่อนข้างบนนู้นน่ะ
บอกให้ดูบอกว่าไง
หลวงปู่หิน อาโสโก นี่ครับมีศาลาอยู่ตรงนี้ ตรงจุด ชมวิวพญาเดินธงเนี่ยนะเขาพญาเดินธงเนี่ยมันมีวัดแล้วก็มีจุดกลางเต็นท์พร้อมกับจุดชมวิว ตรงไอ้ตรงในวัดอ่ะมันจะมีห้องน้ำค่อนข้างสะอาดนั่นแหละแต่ตรงจุดกลางเต็นท์ข้างล่างก็มีห้องน้ำอยู่ผมเห็นนะก็ใช้ได้ไม่ไม่ถึงกับสกปรกมากนะ ไม่สกปรกเลยแหละนะโดยเฉพาะในวัดอ่ะนะใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวในวัด แต่ในวัดน่าจะกางไม่ได้นะเต็นท์ แต่เข้ามาเที่ยวมา กราบไหว้พระ ได้ มองไม่เห็นป้ายว่าเขาจะเขียนไว้ว่า สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะผมหาไม่เจอ ถ้าทางพอสมควรนะหรอกน่าจะพันกว่าเมตรแหละนะน่าจะสูงกว่าตรง ไอ้ตรงผาหาหมดชัยภูมิ ตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้วนะ อยู่ที่ จุดกลางเต็นท์ บ้านท่าริดนี่นะครับ ซ้ายมือผม เป็นเขื่อน ป่าสัก แล้วก็ เป็นทิศตะวันตกนะก็คืออย่างที่ว่ากันไว้เดี๋ยวเราจะมานั่งชมพระอาทิตย์ตกกันขวามือก็เป็นทิศตะวันออกเออนะฮะ ก็เย็นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนไม่ไม่ตกแดดก็แดดค่อนข้างแรงกันแหละเพราะมันเป็นที่โล่งนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณ <laughs> ก็เป็นทุ่งหญ้าโล่งๆนะนะครับ นู่นเลยทางนู้นก็คือตรงเนี้ยมันจะกางได้ยาวเลยเป็นทุ่งหญ้าแบบแบบโล่งๆเลยแล้วก็เนี่ยก็จะมีแบบสองแบบเท่านั้นเองก็คือเป็นที่โล่งแจ้งกับติด ชายน้ำ <laughs> จะไม่มีต้นไม้เลยแม้แต่ต้นเดียวนะ ตรงจุดทางเข้า ลานกางเต็นท์ จุดกางเต็นท์บ้านท่าริศเนี่ยนะไอ้ตรงนั้นมันจะมีร้านค้าอยู่แล้วก็มีบริการห้องน้ำด้วยสิบบาทนะก็มีของขายเล็กๆน้อยๆนะนะครับก็โชคดีนะยังมีห้องน้ำอยู่นะครับถ้าไม่มีห้องน้ำมานี่มันลำบากเหมือนกันนะ <laughs> นะ บรรยากาศโดยรอบก็จะ วันนี้คึกคักนั่นแหละเพราะว่าเป็นเป็นวันหยุดยาวนะครับเป็นวันหยุดยาวสังเกตว่าจะมากันแบบเต็มเลยทยอยกันมาหนุนตรงนู้นตรงนู้นแบบเต็มเลยนะ แต่วันนี้ผมผมแค่มาตั้งแคมป์ทานอาหารเย็นเฉยๆแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกนะไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ลงเต็นท์นะครับ อ๋อแน่นอนนะอยู่ที่โล่งๆลมก็ต้องแรงเป็นธรรมดานะวันนี้ผมเอาเอ tarp ตัวใหญ่มานะ <laughs> ดูดิกินลมแบบกินลมมากเลยตอนนี้ผมว่าลมอยู่ประมาณสามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะครับค่อนข้างแรงอยู่ ตอนแรกก็ไม่ค่อยนะ มันก็ไม่หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> นี่ครับ อืม ก็ข้างหน้าก็ติดริมน้ำประมาณสิบเมตร เอาละสู้ๆตัวนี้ลมฝนไม่กลัวนะ กลัวลมมากกว่า นะ ก็มีอะไรวันนี้มีก๊อกก๊อกแก๊กๆเนาะมีอะไรมั่งอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไส้กรอก
ไส้กรอกเหรอ ไส้กรอกแล้วก็นี่แค่นั้น
ปัง
อืม พาย กินกับ น้ำแดง <laughs> แล้วก็ พวกไส้กรอกกินกับอะไรอ่ะ หืม One day trip ที่มาเที่ยวลพบุรีนะก็ตั้งแต่ วัดเขาลังพัฒนาแล้วก็มาที่เขาพระยาเดินธงจนมาถึงช่วงสุดท้ายที่ อ่าลานกลางเต็นท์บ้านท่าริดนะฮะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะวันนี้เวลาก็หกโมงกว่าแล้วนะดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าเต็มทนแล้วนะตรงภูเขาตรงฝั่งโน้นก็คือตรงวัดเขาพระนะฮะ ก็ผมก็คงจะต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรายการของผมนะฮะกด Subscribe กดไลค์กดติดตามก็ขอบคุณจากจิตใจจริงๆนะ ก็สำหรับคลิปหน้าผมจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรโปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะฮะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลานกลางเต็นท์บ้านท่าริดครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ